เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิต พารวย จ้ะ ยังบ่ปังสักทีเนาะ เปลี่ยนช่องใหม่นี่ แต่มันก็บ่เกี่ยวกับ เปลี่ยนช่องหรอกครับผมมันอยู่ที่บุญที่ดวง ดวงคนว่างนั่นนะครับผมช่วงนี้เนาะ มันยังไม่โอเคนะครับผมตัวเจาะเฮา เจาะยังไงก็เจาะไม่เข้าต่อให้มาสองตัว ก็ยังเจาะไม่เข้าครับ มาสามตัวคุณละเนาะแต่ว่าเฮาเจาะยังบ่เข้าครับ เป็นเพียงแนวทางให้เลยครับผม กะถ้าผู้ใด มี ตัวเด่นมากอะเอามาจับวิ่นกันก็ได้นะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางให้นะครับผม เราก็ยัง อยากให้ ดูกันไปอีกยาวๆครับเอาไว้ให้มั่นใจก็ลุยกันต่อครับผมเนาะก็ต้องมีพักกลางทางก็ได้ครับพักพักไว้กลางทาง ทิ้งไว้กลางทางพัก พักฟื้นให้หาย ล่าหุ้นเฮา ถ้าผู้ใดเลือกฟังผิดเนาะมันก็จึงจะไม่มาให้เลยอย่างเช่นวันนี้ครับไปดู ไปดูล่าหุ้นกันสักหน่อยนะครับผมสรุปล่าหุ้นกัน แล้วเราก็จะไปต่อนะ มันกะบ่มีหยังหลายคือว่า เฮาให้เล่นแค่ สี่ครั้งครับ ให้ตามแค่สี่ครั้งเนาะวันนี้ จะวันไหนก็แล้วแต่นะครับผมเนาะตามแค่สี่ครั้งถ้าวันไหนสี่ครั้งยังบ่เข้านี่คือขอให้จบไปก่อนนะครับจบสำหรับวันนี้ไว้ก่อนแล้วค่อยไปบวกเพิ่มพรุ่งนี้กันครับ มันคงจะบ่มีที่เป็นโชคร้ายตลอดหรอกนะ ประมาณนี้ครับเฮาต้องหยุดเนาะถ้าสี่ครั้งบ่เข้าเล่นตั้งแต่นี่จีนฮ่างไต้หวันนี่ถ้าว่าสี่ครั้งที่เฮาเล่นบนมือนี่ครับหลุดเลยครับผม สามตัวเด่นสามกับเจ็ดเฮาถ้าผู้ใด มักลางก็คือว่าเข้าแต่อันแรกแล้วเนาะ ถ้าเข้าแล้วก็หยุดครับหยุดพ่อเขาเนาะแต่ถ้าไผเลือก ด้านนี้ครับบน วันนี้หลุดไปเลยครับหลุดก็คือพ่อนะครับให้เล่นแค่สี่ครั้งนี้ครับถ้าบ่เข้าก็ต้องตามต่อหรอกครับเนาะให้เล่นแค่นี้พ่อ เขาได้เกินว่าเล่นแค่นี้พ่อครับถ้าเขาแล้วหยุดพอเลยครับผมเนาะ มา วันนี้อาจจะใครเลือกบนอาจจะหลุดไปครับผมเราไปดูกันกับ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้กับล่าหุ้นเรา มาครับผมมาแล้ว พรุ่งนี้ครับ เป็นวันพุธเนาะพุธ ล่าหุ้นวันพุธที่ยี่สิบแปดตัวเด่นครับสี่กับแปดครับ สี่กับแปด ลูดสองตัวด้วยครับพี่น้องลูดสองตัวชอบล่างก็ลูดล่างชอบบนก็ลูดบนนี่คือการลูดสองตัวเนาะ ลูดสองตัวให้ลูดเฉพาะคู่กันครับล่างชอบล่างก็ลูดล่างไปครับชอบบนก็ลูดบนไปครับ เล่นตั้งแต่นี่เช้าจีนห้างไต้หวันจัดไปครับผมตัวเด่นเฮา สี่กับแปดถ้าเข้าแล้วหยุดพ่อครับถ้าบ่เข้าในภายในสี่ สี่หุ้นนี่หยุดครับ หยุดคอยเอากันมือ มือหนาครับมันคงเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่เข้าเนาะถ้ามือหนาเข้าต้องทบนะครับผม เราซื้อไว้เท่านี้ใช่ไหมครับเราพรุ่งนี้เราต้องตาที่หาเนาะเราต้องทบ ให้มันได้ทุนแล้วก็กำไรนิดนึงนะครับนี่คือการลงทุน การลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยงอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมไป ไปต่อกับฮานอยครับฮานอยพรุ่งนี้ครับผม มา ต่อกันเลยครับ กับ แนวทางพรุ่งนี้กัน เจ็บใจจริงๆเลยเจ็บใจ เจ็บใจกับเพราะว่า สามสามสาม เฮามักสี่สามหลาย จับแต่สี่สามอย่างเดียวเลขมักครับผม แต่มันก็บ่มาคู่กันเลยครับ ลุดไปลุดมานี่ครับผม เมื่อเมื่อวานนี้เราให้ตัวเด่นไว้ก็คือ สี่กับสาม แต่สายรูดฟันธงไปที่สี่ กว่าจะมาสายรูดก็ วี ไอ พี เนาะ วี ไอ พี ส่วนเหล็กเด่นเท่านี่ก็เจาะบ่เขาครับสองตัวเลยครับมาสามสามสามเนาะครับ ไปดูฟังผลกันครับผมฟังผลฮานอยกันสักหน่อยนึง ฮานอย พิเศษออกหกสองหก ล่างออกสองหนึ่ง ปกติออกสามสามสามล่างออกสามเก้า สามเราเจาะไม่เข้าเลยครับผมมาสองตัว ส่วน วี ไอ พี ออกสี่หก สี่สี่หกล่างออกเก้าหก สายรูดกว่าจะมากอ่ะนอกสุดท้ายก็ เหนื่อยใจเกินนะเหนื่อยใจกันเหลือเกินนะครับผม ส่วน สายเจาะก็บ่เขาเลยครับบ่มาแล้ว มา ไปต่อกันครับกับแนวทาง แนวทางกันไปต่อกันอีกครับผม แนวทางประจำงวดวันที่ยี่สิบแปด เมษายนครับผม จัดไปครับ สายลูดสายวิ่งสามครับ อื่นพรุ่งนี้คำนวณได้สาม สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่สามครับ ตัวแดงครับตัวเน้นสามสี่ สามแปด สามสี่สามแปดเน้นครับ สามจับคู่ครับสามสองสามเก้า สามสี่สามแปดสามสองสามเก้า วิ่งสามลูดสาม นะพรุ่งนี้ครับผม มาบอ ตัวเด่นครับตัวเด่นมี สามกับแปดครับตัวเด่น เด่นสามกับแปด จะจับได้บ่ครับบาทนี้ ตัวเด่นเฮ้าสามกับแปด แปดจับคู่ครับ แปดสองแปดสี่แปดเก้า แปดสองแปดสี่แปดเก้า เด่นมีสองตัวแต่เราก็ฟันธงไปที่สาม แต่ก็ต้องรอติดตามครับ รอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งครับตอนเย็นครับผม กับแนวทางหวยฮานอย ไปต่อครับผม ต่อ ตัวกันครับ สี่สอง สี่เก้า เก้าสอง สี่สองสี่เก้าเก้าสองจัดไปครับผมสิบตัวเจาะ สายลูดกะ ฟันธงไปที่สามสิบตัวเจาะกะรอติดตามครับตอนเย็นครับรอลุ้นกันไปครับธรรมะกะกำลังใจครับ กำลังใจธรรมักในตัวเลขมักในแนวทางเฮากะขอบคุณหลายๆนะครับกับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมมา จากสามตัวครับศูนย์ สาม สี่ สาม สาม สี่ เจ็ด สาม สี่ อีกหนึ่งตัวครับ ศูนย์ สาม แปด โอเคครับผมจับฮานอยให้เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เป็นเพียงแนวทางสำหรับพรุ่งนี้นะครับผมฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผมกดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมกดแชร์กดกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆเฮงๆ ทำสิ อ๋อ โอ้ยความชี้เขาอยากจะบอกว่า โอ้ยอยากจะบอกว่า ทำตาดีๆลูกอยากจะบอกว่า เขาแล่นข้ามถนนนี่ ขากระเพกกระเพกมากนี่ครับ เกือบรถส้นโอ้ยหัวใจจะวายตาย ทำสีทำตาดีๆหน่อยลูกฮะ ฮะ มันเป็นยังไงวะ สำหรับวันนี้ก็นอนหลับฝันดีนะครับผม